ผมปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านทุกวันเช้าเย็นมีอยู่วันหนึ่ง เวลาตอนเช้ามืดขณะที่ผมกำลังดื่มกาแฟจิตของผมรู้สึกเวิ้งว้าง ขอให้โยมพิจารณาคำว่าเวิ้งว้างที่โยมรู้สึกว่า เวิ้งว้างในที่นี้เวิ้งว้างแบบ นิ่งกับสงบไหม เป็นสายกุศล หรือเวิ้งว้างแบบ อึดอัด นะครับอึดอัดแล้วเครียดไม่รู้ทำไมอยู่ดีมันก็อึดอัดมาเฉยๆมันเครียดเรื่องความคิด ความคิดมันเหมือนกับ ถูกกดทับเนี่ย คุณแปลคำว่าเวิ้งว้างให้ดีนะครับถ้าคุณปฏิบัติเยอะคุณแยกกุศลอกุศลแล้วคุณแปลตรงนั้นนะ แล้วคุณจะ ปรับตัวเข้าใจหาวิธี จัดการได้ดีแต่ถ้าคุณไม่เข้าใจพื้นฐานเลยเนี่ย คุณจะแค่มันบางทีความจริงมันเป็นเรื่องเล็กไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เราบางทีกังวลไงเราไม่มีประสบการณ์ เยอะครับพวกนั่งปฏิบัติ มันมีสภาวะอะไรที่มัน ถ้าเผื่อเราไม่ปฏิบัติเราไม่เคยเจอ นะครับ ถึงบอกคุณบางเรื่องเนี่ย อะไรว่า ถ้าเผื่อเรื่องของ ความรู้อะไรบางอย่างเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ ทำงานความชำนาญในเรื่องการดูพวกนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีประสบการณ์ แต่คุณนั่งปฏิบัติเนี่ยคุณดูกายกับจิตเนี่ยดังนั้นกายกับจิตมันก็จะแสดงออกมาให้คุณเยอะ ทั้งที่ไม่ปฏิบัติไม่มีเลย ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ดังนั้นคุณค่อยๆดูไปคุณอย่าไปตกใจ ไม่มีใครตายในนั่งสมาธิครับ ไม่มีนะครับ เมื่อกี้พระสุปปพุทธะเนี่ย นั่งสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรมไม่มีหรอกครับไม่มีช็อกตายไม่มีอะไรตาย แต่เดินไปพอเลิกฟังเทศน์โดนวัวขวิดตายเนี่ย ดังนั้นคุณข้อนี้ข้อนึงครับคุณเชื่อได้เลยไม่มีใครทำร้ายคุณเลย มีแต่คุณน่ะไปสร้างจินตนาการทำร้ายตัวคุณเองวิธีคิดคุณ นะครับอาตมาปฏิบัติธรรมมาเยอะกลัวทั้งผีกลัวทั้งอะไรหมดเหมือนโยมหมดทุกอย่างเลยในจุดกลัวจนเหนื่อย เบื่อจนเหนื่อย ไม่เคยเจออะไรเราไปคิดไปเองพอไปเจอว่าอุปทานปรุงแต่งกว่าจะเข้าใจคำนี้เพราะมันติดนิสัยคิดไง มันให้หยุดคิดไม่ได้โยมผู้หญิงเนี่ย นะครับหยุดคิดยาก ดังนั้นหาเวลาให้ผ่อนคลายมัน มันสงบภายในบ้าง แค่นี้คุณก็มีบุญแล้ว คุณไม่ต้องเยอะเลยนะครับ คุณให้สงบขอสงบสัก5 นาที10 นาทีสงบให้เป็น แล้ววิธีสงบเอากลับมาต้นเลย back to the basic เลยกลับมาพื้นฐานเลยคือ อานาปานสติ หายใจอย่างมีสติอยู่กับลมหายใจ อยู่ที่ทรวงอกเนี่ยไม่ต้องท้องนะครับ หายใจเข้าหายใจออกนี่พัก ต้องการความนิ่งความสงบ กลับมาพื้นฐานเลยคุณไม่ต้องพองหนอยุบหนอเลยคุณรู้หนออย่างเดียว พัก ดังนั้นเราทำสลับได้คุณบางทีฟังแล้วอาจารย์เขาจะเน้นตรงนี้ต้องทำตรงนี้ตรงนี้ ความจริงมันยืดหยุ่นครับร่างกายคุณจิตใจคุณต้องยืดหยุ่นต้องให้ถูกจังหวะให้ถูกกาลเทศะ อย่างเมื่อกี้ คุณเสียดที่โครงเนี่ยอาจจะลมตีหรืออาจจะกล้ามเนื้อก็ได้ คุณนั่งท่าเดียวแล้วนั่งผิดท่าหรือนอนผิดท่ามา คุณก็ต้องแก้นี่คือทางกายก่อนแยกเลยไอ้แก้ทางกายกายไม่หายแล้ว ก็ต้องมาแก้ทางจิตอย่าเครียด ทำเท่าที่ทำได้ คุณไม่รู้อะไรทั้งนั้นว่าถูกไม่ถูก นี่คือความฉลาดยืดหยุ่นปรับตัวนะครับ ในชีวิตหนีการบวชมาตลอด บวชในที่นี้คือถือศีลปฏิบัติธรรมชุดขาวนะครับเพราะเป็นผู้หญิง สุดทางแล้วจึงมาจุด